ปิดมานานซันเปิดสาเหตุที่ทำเกือบเลิกต้นหอมถ้าเอ่ยถึงดีเจสาวสวยรวยอารมณ์ขันของยุคนี้ เชื่อได้เลยว่าหลายๆคนคงจะต้องนึกถึงชื่อของดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ไม่แปลกที่เธอจะเป็นที่หมายปองของทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ เพราะเธอนั้นทั้งสวยทั้งตลกและตอนนี้หัวใจของเธอก็กำลังเป็นสีชมพู เพราะหนุ่มหล่อซันประชากรปิยสกุลแก้ว ขยันหาเรื่องมาเติมความหวานให้หลายๆคนต้องอิจฉาแต่ในความหวานนั้นจะมีความเผ็ดร้อนซ่อนอยู่หรือไม่วันนี้ทั้งคู่จะมาร่วมพูดคุยในรายการ Club Friday Show Based on Celeb Story ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า กดเลข สองห้าแบบยอมให้ล้วงลึกกันในทุกๆเรื่องของหัวใจต้นหอมเป็นสีชมพูค่ะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป ก็เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะสมัยก่อนจะเป็นคนที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลชอบคือชอบจะไม่สนใจประวัติหรือพื้นเพเลยคิดว่าต่อให้เขาเป็นคนไม่ดีถ้าวันหนึ่งเขาเจอคนที่ใช่น่าจะเปลี่ยนได้คนเตือนก็ไม่ฟังพอความรักมันจบลงก็เป็นบทเรียนว่ารักมันไม่ดีเลยถ้าต่อไปเราใช้เหตุผลให้มากกว่านี้ไหมในการจะรักใครสักคนถ้าเรารักคนดีเลือกอยู่กับคนดีเราไม่น่าจะเจ็บนะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีผู้ชายบอกเลิกเลยเลยมีมุมมองที่แบบว่ามันต้องศึกษาบางทีเราเข้ากันไม่ได้เหมือนเราเป็นฝ่ายเลือกอยู่ตลอดเวลาต้นหอมถ้าเรารักแบบจริงจังคิดอยากแต่งงานอยากไปเจอพ่อแม่เลยก็เริ่มตอนเข้าทำงานใหม่ๆค่ะเขาเป็นเด็กฝึกงานก่อนแล้วมาเป็นโปรดิวเซอร์ตอนนั้นหอมเป็นพิธีกรคบกันมาได้เจ็ดปีแต่จริงๆบอกเลิกตั้งแต่ปีแรกที่คบกันเลยค่ะด้วยความที่เขาเด็กกว่าและเราโตไม่เท่ากันหอมมาในช่วงที่หอมกำลังต้องการความมั่นคงฉะนั้นเลยโฟกัสที่เรื่องงานแต่เขาเหมือนเด็กฝึกงานที่กำลังจะก้าวมาเป็นโปรดิวเซอร์สิ่งสำคัญที่สุดของเขาคือแฟนเขาเลยรู้สึกต้องการเวลาจากเรา เราเนี่ยถ้ารู้สึกทำงานได้เจ็ดวันจะดีใจมากแต่เขาก็จะแบบทำไมเสาร์อาทิตย์ไม่อยู่ด้วยกัน เริ่มมีปัญหาขัดแย้งกันกลายเป็นความไม่เข้าใจ คือบางทีหอมก็เยอะเกินไปด้วยค่ะ ด้วยความที่สถานะเราต่างกันเขาเป็นลูกคนรวยเราเป็นคนทะเยอทะยานจนกระทั่งพอเริ่มระหองระแหงเราก็ไม่ไหวก็เลิกไปนะแล้วเขาก็เริ่มมีคนอื่นเราเริ่มมีความหวงก้างแล้วก็ไปเอาคืนมาแล้วเราก็เริ่มปรับตัวทำดีมากจนน่ารักแต่ผู้ชายเริ่มเฉยชา ไม่รู้ว่าเขาดัดนิสัยเราหรือเปล่า เขาก็เริ่มแข็งจนทำให้เรารู้สึกว่านี่ไงเราเริ่มปรับตัวแล้วจนสุดท้ายก็เข้ากันไม่ได้อยู่ดี ก็เลยกลายเป็นว่าเราตัดใจและเดินออกมา และไม่กลับไปอีกเลยเขาก็มาง้อเรา แต่เราไม่เอาแล้วเขาเลยเสียศูนย์และไปอยู่ต่างประเทศเป็นปีๆคนนี้เป็นคนดีนะ แต่แค่รู้สึกว่าจังหวะเรามันไม่พอดีกันกับซันประชากรอายุห่างกันเยอะไหมต้นหอมไม่เยอะค่ะรอบเดียวห่างกันสิบสองปีเจอกันได้ยังไงต้นหอมจริงๆเจอกับเขามาหลายครั้งมากอัดรายการด้วยความที่เขาก็เป็นสเปคแหละคนนี้น่ารักดีแต่ว่าไม่เคยไปจีบหรืออะไรยังไงเลยปกติหอมจะแกล้งเขาตลอดแล้วไม่รู้ยังไงเขาสวนคือรายการวันนั้นหอมแกล้งเขานะคะแล้วไม่รู้ยังไงเขาจับแก้มหอมแล้วมันโดนแต่เขาบอกว่าไม่โดนคือหอมเขินมากแล้วหอมเป็นคนที่เก็บอาการตัวเองไม่ได้เวลารู้สึกยังไงแล้วคนดูเขาเห็นหอมเขินมากเราไม่เคยเขินมาก่อนเลยเพราะหน้ามันแดงหูแดงทำอะไรไม่ถูกเหมือนทรงตัวไม่อยู่แล้วเราก็เอาคลิปนี้โปรโมทรายการแฟนคลับก็เลยจิ้นพอจิ้นแล้วเราก็สนุกเขายิ่งจิ้นกันเราก็ยิ่งสนุกตอนที่เขาจิ้นเราเริ่มคิดจริงแล้วหรือเปล่าต้นหอมคือมันอาจจะเขินเขินเพราะเราชอบเขาแต่ในฐานะที่เราเป็นพี่และเป็นพิธีกรเราไม่มีสิทธิ์จีบใครมันผิดจรรยาบรรณและภาพลักษณ์พิธีกรตอนนั้นซันคิดอะไรอยู่ซันตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรครับแค่ไปออกรายการเห็นเขาเล่นมาผมเลยเล่นสวนไปเท่านั้นเองคือพี่เอกกี้เขาปูทางมาให้เล่นบทตบจูบครับผมก็เล่นบทตบเขาแล้วจูบแต่จูบตรงคอนะไม่ได้โดนแก้มต้นหอมจนเราได้มีโอกาสมาเจอกันอีกทีหนึ่งเขามาอัดรายการแล้วทีมงานจัดให้นั่งติดกันแล้วเขาก็นั่งมองหน้าหอมอย่างนี้มือไม้เราก็สั่นไปหมดในความเป็นจริงนอกจากอัดรายการแล้วเราก็ไม่ได้เจอกันไม่ได้สนิทกันต้นหอมไม่เลยค่ะแต่ว่าภาพที่จิ้นออกมาดูเหมือนว่าสนิทมากต้นหอมใช่ค่ะพออัดรายการเสร็จก็ชวนกันไปกินข้าวแต่ก็ไม่ได้ไปกันสองคนนะมีคนอื่นไปด้วยแต่ระหว่างนั้นคนอื่นเขาก็โทรมายกเลิกระหว่างทางก็เหลือหอมกับซันสองคนเอายังไงดีแต่เราก็ไม่สามารถโทรไปบอกซันได้เพราะเราไม่มีเบอร์ไม่มีไลน์กันเลยซันผมก็มาครับวันนั้นในรายการเขาให้ผมจับธงสองอันคือมีอันได้เงินกับไม่ได้เงินแล้วเขาให้ผมจับแทนผมจับได้อันไม่ได้เงินผมเลยกะว่าจะไปเลี้ยงข้าวเขาแทนครับก็งงนะพอไปถึงเหลือแค่สี่ คนเองที่กินข้าวด้วยกันต้นหอมแต่เราก็ดูนะเขาไม่ได้เขินอะไรมีความเป็นธรรมชาติสูงมากวันที่ไปกินทางร้านให้คูปองกินข้าวมาหนึ่งใบและตอนนั้นเราเริ่มรู้สึกกับซันมากกว่าเพื่อนร่วมงานแล้วไม่รู้จะระบายกับใครเลยโทรหานุ้ยนุ้ยบอกว่าอย่าคนนี้ดูเจ้าชู้มากนะเราก็เลยขอไลน์ซันจากนุ้ยมาแต่ไม่แอดนะเพราะเดี๋ยวกลัวเขารู้เพื่อมาดูว่าเขาใช้ชื่ออะไรยังไงเห็นเขาใช้ชื่อย่อก็เลยคิดว่าไว้ผู้ชายคนนี้เจ้าชู้คือเราคิดเองไงเราก็ไม่แอดและเก็บไว้แต่ในใจเราชอบเขาไปแล้วทำยังไงดีพอวันหนึ่งเราต้องไปทำฟันแถวบ้านเขาแล้วใกล้ร้านกินข้าวนั้นด้วยบังเอิญมากคิดเป็นอาทิตย์เลยค่ะว่ามันจะน่าเกลียดไหมเป้าหมายของเราคือกินข้าวจริงๆไม่ขอสานสัมพันธ์อะไรต่อเพราะเรารู้สึกว่ามันยากมากด้วยวัยเขาและเดี๋ยวมันน่าเกลียดแต่ถ้าอันนี้มันมีเหตุการณ์มันจะดูไม่น่าเกลียดก็เลยส่งข้อความไปว่าจะไปทำฟันที่นี่นะว่างไหมเดี๋ยวนัดกินข้าวกันเขาก็บอกว่า ว่างก็เลยคุยกันพอถึงเวลานัดเลยแลกเบอร์กันเขาก็ถามว่าทำไมไลน์เราไม่ขึ้นเพราะหอมบล็อกไว้ไงเวลา member ไม่ให้ไลน์มันขึ้นหอมเลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยว add ไปเองเพราะเรามีไลน์เขาอยู่แล้วไง add เร็วมากตั้งใจจะไปกินข้าวแบบพี่น้องกันแต่คือเราเขินมากเขินแบบที่สุดแล้วเขาจะยิ่งแกล้งว่ายิ่งมองหน้าแล้วเราจะเขินเรารู้ไหมว่าเขาเขินซันตอนแรกไม่ค่อยรู้ครับแต่เวลาเขาคุยกับผมเขาจะไม่ค่อยมองหน้าก็เลยลองจ้องเขาเขาก็จะหลบตาตลอดหลังๆมาก็จะแกล้งจ้องหน้าแล้วเขาก็จะหลบตาตลอดตอนนั้นซันรู้สึกพิเศษหรือยังซันยังนะครับก็รู้สึกว่าเขาจะเป็นพี่น้องปกติก็เลยจะเก็บไว้เป็นที่ปรึกษาแต่เราพอดูออกไหมว่าเขาชอบเราซันนิดๆครับแต่ผมไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะเพราะเขาก็ได้คูปองมากับผมเลยคิดว่าจะมาใช้กับผมไม่ได้มาจีบตอนนั้นซันเองก็มีคนคุยด้วยหลายคนซันเยอะครับเกินสิบคนครับคุยเล่นๆเกินเพื่อนนิดๆแต่ไม่ใช่แฟนแต่ไม่มีเป็นแฟนนะครับต้นหอมก็คุยเหมือนกันต้นหอมคุยค่ะตอนนั้นฮอตประมาณ สี่ถึงห้า คนเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราไม่เอารักแท้แล้วและอยากคุยก็คุยเป็นช่วงที่เราเปิดตัวเองเพราะเรากล้าที่จะส่งข้อความไปหาซันเพราะเมื่อก่อนไม่เลยซันคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายเจ้าชู้ไหมซัน เจ้าชู้ครับแต่ก่อนนะครับคือเราจะดูว่าใครเข้ามาแล้วเป็นยังไงแต่ผมจะเป็นคนที่ไม่จีบผู้หญิงนะครับจะรอให้ผู้หญิงเดินเข้ามาก่อนส่งสัญญาณก่อนเคยมีแบบเจอคนใหม่ทิ้งคนเก่าไหมซันแต่ก่อนเป็นอย่างนี้เลยครับคบกับแฟนอยู่แล้วมีคนที่ดีกว่าสวยกว่าผมก็ไปเลยครับแล้วต้นหอมรู้ไหมว่าเขาเจ้าชู้ต้นหอมตอนนั้นก็คิดแค่ว่าผู้ชายเจ้าชู้อ่ะก็คงเป็นหนึ่งในผู้ชายหลายๆคนที่อยากคุยกับต้นหอมอาจหาผลประโยชน์จากเราเหมือนคนอื่นแน่ๆเลยแต่พอไปเดทครั้งนั้นเขาเดินห่างจากเราไม่จับมือไม่ฉวยโอกาสแล้วเราเริ่มมาสนิทกันคุยไลน์กันมากขึ้นไลน์เขาก็เจ้าชู้นะวิธีการคุยเจ้าชู้เขาก็เจ้าชู้หอมก็เจ้าชู้ไม่มีความจริงใจต่อกันเลยนะตอนนั้นที่คุยกับต้นหอมเรารู้สึกว่าเขาเป็นแค่ผู้หญิงคนที่สิบเอ็ดของเราที่เราคุยซันใช่ครับต้นหอมแต่ตอนนั้นเซนทันบอกว่าหอมอยู่อันดับต้นๆเพราะการตอบไลน์มันเร็วมากคือเราคิดเองค่ะต่อให้มีคนอื่นเราก็ต้องเป็นที่หนึ่งดูจากการตอบไลน์และการรายงานทุกอย่างของเขารายงานทุกคนหรือเปล่าซันไม่ครับงั้นแปลว่าที่เขาคิดก็ไม่ผิดว่าเขาอยู่อันดับต้นๆของเราซันใช่ครับทำไมถึงรู้สึกอย่างนั้นซันรู้สึกว่าคุยไลน์กับเขาแล้วมันสนุกดีเวลาผมไปไหนมาไหนผมจะรายงานแม่ตลอดหัวเราะอะไรที่ทำให้เริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นะซันใช้เวลาสักพักใหญ่เลยครับตอนแรกผมก็ไม่ได้ไว้ใจเขาครับผมนึกว่าเขาจะเป็นคนที่จีบผมได้ก็จีบคนอื่นได้เหมือนกันแปลว่าความสัมพันธ์มันเริ่มคืบหน้าแล้วต้นหอมรู้แล้วว่ามันไม่ใช่พี่น้องเพื่อนร่วมงานแต่มันจะขยับไปตรงไหนเป็นแฟนไหมก็ไม่มีใครพูดถึงตรงนั้นเพราะสภาพทุกคนคือยังไม่มีใครเคลียร์ตัวเองแต่เพื่อนๆของหอมรอบตัวทุกคนเตือนหมดเลยว่าต้นหอมอย่าเลยเขาดูแล้วไม่ใช่คนดีดูแล้วเจ้าชู้แน่ๆดูแล้วจะเป็นเหมือนเดิมอีกนะแต่ด้วยความที่ช่วงนั้นหอมค่อนข้างมั่นใจในตัวเองมากๆว่าเขาไม่มีสิทธิ์มาหลอกหรอกแล้วซันมีคนมาเป็นที่ปรึกษาไหมหรือว่าคิดเองมั่นใจเองซันก็มีถามพี่สาวครับถามที่บ้านครับแต่การตัดสินใจส่วนใหญ่ก็เป็นผมเองที่บ้านเขาก็ไม่ติดอะไรแล้วแต่ผมเลยแค่บอกว่าคุยกับคนนี้อยู่บอกแม่ตลอดครับความสัมพันธ์เริ่มเดินหน้าขึ้นเรื่อยๆเราเคลียร์แต่ละคนที่เราคุยยังไงทั้งสองฝั่งเลยต้นหอมถ้าเป็นหอมจะเริ่มรู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่อย่างที่หอมและเพื่อนๆคิดแล้วหอมมีความรู้สึกว่าคนนี้เป็นผู้ชายซื่อๆแล้วเป็นคนดี และอีกอย่างคือเขาบอกรหัสโทรศัพท์หมด ซึ่งอันนี้หอมชอบมากมีความรู้สึกว่า ความลับทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์เหมือนเขาอยากให้หอมแต่งรูปให้ ก็จะยื่นโทรศัพท์พร้อมบอกรหัส ซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าคนอย่างนี้จะจำแน่นอนเลยรู้สึกเหมือนคนนี้เปิดกับเราเต็มร้อยนะ แล้วเขาก็พูดกับหอมว่าหอมอาไปเคลียร์ตัวเองมานะมันเหมือนเขาตั้งคำถามกับเราแล้วเราก็มานั่งคิดว่าจะไปต่อไหม คือเขาไม่สังเกตหรอกค่ะแต่หอมจะนั่งมองหน้าเขาแล้วคิดว่าไปต่อไหม จนตัดสินใจว่าเอาละเสี่ยงถ้ามันจะเจ็บกับคนนี้อีกก็ช่างมัน เราก็เลยเคลียร์กับทุกคนหมดเลยซัน ของผมจะเป็นคุยเล่นไม่ได้จริงจัง ผมก็จะหายไปเลยเวลาที่ผมมีแฟนบางคนก็จะไลน์มาอยู่ผมก็จะบอกผมมีแฟนแล้วนะเราเริ่มมั่นใจแล้วหรือยัง ว่าคนนี้เป็นคนที่เราเลือกซัน เริ่มมั่นใจตั้งแต่เราบอกให้เขาไปเคลียร์แล้วครับ เพราะผมจะจริงจังแล้วเรื่องของวัยมีปัญหากับเราไหมซัน ไม่มีครับ เพราะผมเป็นคนไม่มีปัญหาเรื่องอายุครับ อยู่ที่ความคิดและเราเข้ากันได้หรือเปล่าเท่านั้นเองต้นหอม หอมว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคค่ะแต่อุปสรรคคือเรื่องประสบการณ์เวลาที่หอมมีแฟนเด็กจะเอาอุปสรรคและปัญหามาเตือนเขา ด้วยความที่เขาเป็นเด็กจะไม่มีใครฟังหอมแต่คนนี้ฟังหอมแค่เรารับฟังกันก็พอหลังจากเปิดตัวว่าคบกัน ก็มีข่าวใหญ่โตว่าซันลบรูปคู่ออกหมดมันเกิดอะไรขึ้นซันเหมือนเรามีเรื่องไม่เข้าใจกันครับตอนนั้นเขาทำงานเยอะมากแล้วเขามืน ส่วนผมมีคำถามเยอะมากถามไปแล้วไม่ได้คำตอบ เราก็นึกว่ามันจะเป็นเรื่องร้ายแรง พอได้เคลียร์กันแล้วเขาก็ผลิคอไลน์ได้หมด ที่จริงลบรูปไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบครับ ผมผิดเองมันมีเรื่องที่อยากรู้แล้วเขาไม่ยอมบอกต้นหอม มันตอบผิดตอบถูกไปหมดเลยค่ะคือเราไม่ได้นอนหลายวันมากมันเป็นการถามในเรื่องที่เราลืมไปแล้ว เพราะเราขี้ลืมมาก และเราต้องย้อนประมวลกลับไปตรงนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็ตอบไปก่อนคือตอบผิด แล้วเขาก็บอกเราตอบผิดมันไม่ใช่อย่างนั้นเขามีข้อมูลแน่นมากมันก็เลยเหมือนกับว่ายิ่งตอบยิ่งผิดยิ่งตอบยิ่งโกรธเหมือนเราโกหกไปเลย คือสิ่งที่เราไม่ตรงกันทั้งหมดก็คือ เขาอยากให้เราพูดให้หมด รู้ทุกเรื่องแต่เรารู้สึกว่าเรามีโลกส่วนตัวไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้ซันจริงๆ ผมไม่ได้อยากรู้เรื่องอดีตผมแค่อยากแบ่งเบาภาระความรู้สึกเขาแค่นั้นเอง ช่วงที่เจอข่าวหนักเราเป็นยังไงบ้างซันผมไม่เคยเจอข่าวหนักขนาดนี้มาก่อนครับ เหมือนมีมรสุมและช่วงนั้นพังมาก มีแต่คนเข้ามาด่าผมว่าผมเป็นเด็กงอแงลบรูปเอาจริงๆที่ลบรูปตอนนั้นผมกะจะไปครับเพราะผมไม่ได้คำตอบผมไม่รู้ว่าเขาโกหกด้วยหรือเปล่าแต่พอเขาคลี่คลายผมก็โอเคต้นหอมตอนนั้นหอมใช้เวลารวบรวมสติอยู่สามวันไม่ได้คุยเลยด้วยเพราะตอนนั้นทำงานรู้ว่าถ้าคุยมันจะเป็นอีรอบเดิมพอรวบรวมสติได้เราก็โทรหาผู้ใหญ่เพื่อปรึกษาเขาและพึ่งหมอดูค่ะแล้วหอมก็ไล่ดูเรื่องราวในอินสตาแกรมเพราะเป็นคนชอบลงรูปและจะรู้ว่าเราทำอะไรยังไงพอรวบรวมข้อมูลได้หมดเราก็โทรหาเขาเพื่อจะอธิบายเรื่องต่างๆเราก็บอกว่าถ้าจะสร้างบ้านมันก็ต้องให้เสาบ้านมั่นคงก่อนบ้านเรามันแค่ร้าวเราก็ซ่อมสิเราจะรื้อบ้านทำใหม่เหรอแต่ซันก็ตอบกลับมาว่าผมว่าบางทีซื้อบ้านใหม่ง่ายกว่าเพราะตอนนั้นเขาคิดจะไปแล้วจริงๆใช้เวลายื้อนานเท่าไหร่ต้นหอมประมาณสัปดาห์ข้างในระหว่างนั้นซันยังมีคิดจะไปอยู่หรือเปล่าซันยังมีว่าจะไปแล้วจริงๆนะก็บอกเขาว่าผมไม่โอเคแต่พอเห็นความตั้งใจของเขาและเคลียร์ทุกอย่างแต่พอเคลียร์หมดผมก็ให้อภัยคนรักได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับขอแค่อธิบายให้ผมได้เท่านั้นเองมีข่าวออกมาว่าทะเลาะกันสร้างกระแสหรือเปล่าต้นหอมที่เขามองว่าสร้างกระแสคือความอารมณ์ร้อนของซันค่ะที่เขาโกรธแล้วไปลบรูปพอบทจะโกรธจะไม่เอาอะไรคือซันจะไม่แคร์กระแสสังคมซึ่งดาราส่วนใหญ่จะแคร์แต่พอซันทำแบบนี้คนก็เลยมองแบบนี้ค่ะทริปที่ญี่ปุ่นหวานกันมากต้นหอมคือเราซื้อทริปไว้ก่อนทะเลาะกันแล้วค่ะแล้วมาเจอแจ็คพอตพอดีทะเลาะกันผู้จัดการก็ถามว่าเอายังไงให้ใส่ชื่อนางไปแทนไหมแต่สุดท้ายก็กลับมาคืนดีได้ทันแล้วได้ไปกันค่ะซันหอมเขาจะเป็นคนโรแมนติกมากผมจะซื่อบื้อบื้อมากกว่าต้นหอมเราใส่ใจอยากทำให้เขาไม่มีโอกาสพิเศษอะไรเลยพอเราทำให้เขาก็ทำตัวไม่ถูกซันคือผมเกรงใจพอเห็นของก็ไม่อยากจะรับทั้งดีใจและเกรงใจไปด้วยมาถึงตอนนี้ประทับใจอะไรในตัวต้นหอมซันเขาเป็นสิ่งที่ดีครับเหมือนมาอุดสิ่งที่ขาดในชีวิตครับก็มีความสุขดีที่มีเขาอยู่ถ้าไม่มีเขาคงไม่มีความสุขครับก็จะอยู่กับเขาไปเรื่อยๆครับต้นหอมละผ่านความรักมาหลายรูปแบบต้นหอมหอมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เราตามหาจริงๆแต่ก่อนเราไม่รู้ว่าเราต้องการแบบไหน พอเราเจอคนนี้ทำให้รู้เลยว่าการอยู่กับเขามันเป็นสิ่งที่ปลอดภัยและไม่ทำร้ายเรา หอมรู้สึกเลยว่า คนนี้ต่อไม่ให้อยู่ในสถานะแฟนหรือเลิกกันไป เขาก็ไม่ทำร้ายเราและถ้าคนนี้อยู่กับเราไปเรื่อยๆ คนเป็นรักแท้คิดว่าคนนี้ทำให้เรามีความสุขได้ น่าจะเป็นคนที่เราตามหาเขาน่าจะเป็นรักแท้ได้มองอนาคตไว้ยังไงหลังจากนี้ซัน ยังไม่ได้คุยกันถึงขั้นนั้นครับ แต่ผมก็เลือกเขาแล้วและพาเขาไปเจอที่บ้านเรียบร้อยแล้ว